ยินดีต้อนรับกลับมาวันนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับอนาคตขององค์การขนส่งในเมือง กับการรีวิว 3 ล้อไฟฟ้ารุ่นใหม่ปี 2025 จาก Annie Lynnet ซึ่งเป็นรุ่นที่พัฒนาและปรับปรุงใหม่หมดจด นำเสนอความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมควบคู่กับเทคโนโลยีอัจฉริยะ และดีไซน์ที่ดูพรีเมียมกว่าที่เคย ตั้งแต่แรกเห็นภายนอกของ3ล้อไฟฟ้ารุ่นนี้ก็สะดุดตาทันที Annie Lynnet ได้ออกแบบให้ดูทันสมัยและโฉบเฉี่ยวมากขึ้น ตัวรถมีเส้นสายที่ชัดเจนรูปลักษณ์โค้งมนผสานกับดีไซน์ล้ำยุคใช้ไฟหน้าหลังแบบ LED ที่ทั้งประหยัดพลังงานและช่วยเพิ่มความปลอดภัย ส่วนหน้ารถปิดทึบตามแบบฉบับของรถ EV และผสมผสานเข้ากับตัวถังได้อย่างลงตัว สีสันของรถมีให้เลือกหลากหลายเหมาะกับคนขับที่ต้องการความโดดเด่นบนท้องถนน ตัวรถมีขนาดกระทัดรัดเหมาะสำหรับถนนแคบในเมืองแต่ก็ยังให้ความรู้สึกพรีเมียม ในเรื่องของสมรรถนะรถคันนี้ติดตั้งมอเตอร์ไฟฟ้ารุ่นใหม่กำลังสูงสุดประมาณ 9-12 กิโลวัตต์แล้วแต่รุ่นแม้จะดูไม่เยอะบนตัวเลขแต่สำหรับการใช้งานในเมืองถือว่าเหลือเฟือ อัตราเร่งดีเยี่ยมด้วยแรงบิดที่มาตั้งแต่ต้นแบบฉบับของรถไฟฟ้า การขับขี่ลื่นไหลระบบกันสะเทือนปรับปรุงใหม่ทำให้การขับผ่านลูกระนาดหรือถนนขรุขระนุ่มนวลกว่ารุ่นเก่าอย่างชัดเจน เสียงเครื่องยนต์และแรงสั่นสะเทือนก็น้อยลงอย่างเห็นได้ชัด ซึ่งทั้งผู้ขับและผู้โดยสารจะสัมผัสได้ทันที ระยะทางการใช้งานต่อการชาร์จ 1 ครั้งอยู่ที่ประมาณ 130-150 กิโลเมตร ขึ้นอยู่กับลักษณะการขับขี่และน้ำหนักบรรทุก รองรับระบบชาร์จเร็วโดยชาร์จจาก 20% ถึง 80% ได้ภายในประมาณ 90 นาที ถ้าใช้ปลั๊กบ้านทั่วไปจะใช้เวลาประมาณ 5 ชั่วโมง ระบบเบรกเป็นแบบ Regenerative ช่วยชาร์จพลังงานกลับเข้าสู่แบตเตอรี่ พร้อมระบบเบรกพื้นฐานที่ใช้งานได้ดี มีฟังก์ชันความปลอดภัยเช่นกล้องถอยหลังไฟอัตโนมัติและระบบเบรก ABS พื้นฐาน ภายในรถเป็นอีกจุดที่ Annie Lynnet ตั้งใจออกแบบให้สะดวกสบายมากขึ้น ห้องโดยสารรองรับผู้โดยสาร 3 คนด้านหลังและ 1 คนขับวัสดุภายในเน้นความคงทนเช่นเบาะหนังสังเคราะห์แบบเช็ดทำความสะอาดง่าย พลาสติกแข็งแรงและในรุ่นสูงจะมีวัสดุแบบ soft touch เพิ่มเติมพื้นที่ของคนขับออกแบบมาให้ใช้งานสะดวก มีหน้าจอดิจิทัลแสดงข้อมูลสำคัญ เช่นสถานะแบตเตอรี่ความเร็วระยะทางคงเหลือและการแจ้งเตือนต่างๆ รุ่นท็อปมาพร้อมหน้าจอสัมผัสสำหรับระบบอินโฟเทนเมนต์มี GPS Bluetooth และช่องชาร์จ USB ระบบระบายอากาศได้รับการปรับปรุง และยังมีระบบปรับอากาศในบางรุ่นอีกด้วย ซึ่งถือว่าเป็นจุดเด่นของรถประเภทนี้เลยทีเดียว ด้านราคานั้นถือว่าจับต้องได้รุ่นพื้นฐานเริ่มต้นที่ประมาณ 140,000 บาท ส่วนรุ่นท็อปที่มีฟีเจอร์ครบเช่นระบบชาร์จเร็วหน้าจอสัมผัสและเบาะนั่งพรีเมียมอยู่ที่ราวๆ 190,000 บาท ซึ่งเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้และหากรวมสิทธิสนับสนุนจากภาครัฐในบางประเทศ ราคานี้ถือว่าคุ้มค่า ดังนั้นถ้าคุณกำลังมองหาทางเลือกที่ชาญฉลาด ประหยัดและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมสำหรับการเดินทางในเมือง ไม่ว่าจะเป็นผู้ประกอบการหรือผู้ใช้งานทั่วไป สามล้อไฟฟ้า Annie Lynnet ปี 2025 คันนี้คือหนึ่งในตัวเลือกที่คุณไม่ควรมองข้าม เพราะวันนี้การเดินทางไม่ใช่แค่เรื่องขององค์การถึงจุดหมาย แต่ยังเป็นเรื่องของสไตล์ความประหยัดและความรับผิดชอบต่อโลกใบนี้ด้วย